ในฝีเข็มต่อไปนะคะของเราจะเป็นการด้นถอยหลังแบบดำน้ำนะคะ ก็จะมีจุดเริ่มต้นนะคะ เดินไปข้างหน้าก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ เดินไปข้างหน้า แล้วเราย้อนเหมือนกับการด้นถอยหลังเมื่อกี้ แต่ว่าเราจะย้อนเพียง หนึ่งถึงสอง ตัว เส้นด้ายพุ่งนะคะ เส้นด้ายที่มันเป็นเส้นด้ายขวางเข้ามานะคะ ลองนับ เริ่มละ เริ่มพันกันละ นะคะ มันก็จะเป็นลักษณะเป็นจุดๆ เดิน นะคะเดินหน้าเสร็จเราถอยหลัง เราถอยนิดเดียวนะคะ แล้วเราเดินต่อ นะคะ ถอยนิดเดียว แล้วเราเดินต่อ ถอยนิดเดียว แล้วเดินต่อ นะคะ อันนี้คือลักษณะของการด้นถอยหลังแบบดำน้ำ เพื่อจะให้ตัวตะตะเข็บเนี่ยไม่ได้โชว์เยอะนะคะ ไม่ให้เห็นรอยด้วย ทำไปเรื่อยๆนะคะ เดินเส้นไปเรื่อยๆ ถ้าเรามีความชำนาญนะคะ มันจะเย็บไปได้ไว จบก็ดึงเส้นนะคะ แล้วก็เก็บปลายด้าย อ่า นะคะ ด้านหลังของการ เป็นฝีเข็มด้นถอยหลังแบบดำน้ำก็จะมีวิธีการทำที่เหมือนกันกับตัวด้นถอยหลัง แต่แค่มันย้อนนิดน้อยกว่าแค่นั้นเองนะคะ เวลาย้อนมันย้อนแค่นิดเดียวมันสะกิดปลายผ้าแค่นิดเดียวนะคะ ไม่เหมือนด้นถอยหลังที่ย้อนกลับมาเต็มฝีก้าวนะคะ โอเคสำหรับตะเข็บการด้นนะคะ ด้นตะลุย ด้นถอยหลัง แล้วก็ด้นถอยหลังแบบดำน้ำนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ